จะผ่านความยุ่งยากนี้ไปพร้อมกัน มีฮักที่ภูมิต้านทานมีกันและกันให้อุ่นใจ เอาใจซอยเด้อแม้เคยเจอปัญหาใดๆส่งฮักมานำไกลๆส่งกำลังใจมาคอยสา หากความเอื้อเฟื้ออยากเอาเรื่องเมื่อการมืดมน ต้องใช้ความอดทนและใจจนจนสองเราจึงจะมี ฝุ่นควันเคียงกายแต่หัวใจยังไม่เคย น้ำใจและความเอื้อเฟื้อน้องยังมีเหลือเฟือ เสมอ อายเอ่ยออกเท่าเดยน้ำจากลำทอ คงบ่นานดอกหากหัวใจอายบ่ยอมแพ้ เอาหนอไว้มาเจอยามใดอายว่า บ่าวคนงามเอ่ยพาหัวใจส่งเงินเครื่องบุญ มาหนุนตักลูกสอง ใจ แสงอยากเข้าไปเธอทำงาน เป็นที่เลย ได้ หากไม่รู้กันการรบกวนก็จะชวนเธอมารักกัน ใจเธอมาตั้งนานรู้ไหม หากใจเธอจรรบกวนก็จะชวนมารวมหัวใจ คุยคุยหน่อยก็แล้วกัน ก็อยากให้เธอนั้นดูให้ดี ว่าฉันเหมือนกันบ้างหรือเปล่า ปล่อยให้ตัวฉันมัวแต่เดา บอกกันมาเบาๆว่าอันที่จริงก็มีใจ คนเดียวลำพังหากหลงทางจะทำไง มีตัวคนเดียวเป็นอะไรก็หนักใจ เวลามันเซ็งอยากกลับบ้านจะทำไง คนคิดแล้วเรียงอยากอยู่กัน หากไม่ดูเป็นการรบกวนก็จะชวนเธอมารักกันให้ใจเธอมาตั้งนานรู้ไหม หากตั้งใจจะยอมรบกวนก็จะชวนมารวมหัวใจ คิดว่าช่วยหน่อยก็แล้วกัน รู้ไหมว่าใจแอบคิดถึงกันกันกัน รู้ไหมว่าใครที่คอยห่วง รู้ไหมว่าใครที่คอยห่วง ก็เขาคอยถึงเธอมาตั้งนาน ก็ทำไมไม่รู้ก็ทำไมไม่เห็นว่าใจที่เป็นขนาดนั้น หากไม่รู้เป็นการรบกวนก็จะชวนเธอมารักกัน ใจเธอมาตั้งนานแล้วรู้ไหม หากตั้งใจจะยอมรบกวนก็จะชวนมารวมหัวใจ ก็คิดว่าช่วยหน่อยก็แล้วกัน หากว่าดูเป็นการรบกวนก็จะชวนเธอมารักกัน ใจเธอมาตั้งนานรู้ไหม หากตั้งใจจะยอมรบกวนก็จะชวนมารวมหัวใจ ก็คิดว่าช่วยหน่อยก็แล้วกัน โดนัทยังไม่รู้แล้วเมื่อไรหนูจะมีใจ ไม่มีใครลองมามีเรามาเอามามาละลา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 ไม่ชอบใครลองมาชอบเรามา เอามามาละลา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 ไม่มีใครลองมีใจเรามาเอามามาละลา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  เธอจ๋าเธอ คนนั้นของเธอให้ฉันได้ไหม เธอจากเธอ เหลือแต่เธอ เลยไหล วันนี้ไม่พร้อมเป็นแฟนจะคอย standby รอ วันไหนเธอยอมเป็นแฟนจะคอย standby รอ วันนี้ไม่พร้อมเป็นแฟนจะคอย standby รอ วันไหนเธอยอมเป็นแฟนจะคอย standby รอ
นี่เหรอ
ถือว่าถือว่าเป็นคำขอร้องนะคะ นะ
หวานแล้วหวานแล้ว
เดี๋ยวแบ่งเดี๋ยวแบ่ง
อ๋อเดี๋ยวแบ่งเอา
ใช่เดี๋ยวแบ่งเดี๋ยวแบ่ง
ต้องต้องเต้นด้วยเหรอ
อะไรอ่ะ ใช่เดี๋ยวแบ่งอาจารย์ต้องเต้นด้วย
ต้องเต้นด้วยเหรอ
เนี่ย
เออเต้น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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เดินขึ้นมาอุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยอาจารย์นักดนตรีอุ้ยเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะเสียงปรบมือด้วยค่ะ นี่คือกำลังใจอย่างล้นเหลือนะคะ โอ้โหขอบคุณพี่เดย์ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่านด้วยนะคะที่วันนี้ให้โอกาส มาร้องเพลงนะคะ ครบรอบฉลองครบรอบ สี่สิบสี่ปีแล้วนะคะก็มาให้กำลังใจกับทีมงานของเราทุกคนอีก
ถ่ายรูปรวมเลยทีเดียว
อะไรนะ ถ่ายรูปรวม
รูปรวมที่จะถ่ายรูป อ่าไปยืนเรียงเรียงแล้วไปยืนหน้ากระดาน
ได้ไหมคะ เรียนเชิญนะคะเรียนเชิญค่ะ เรียนเชิญนะคะเรียนเชิญพี่เดย์นะคะ เรียนเชิญ ค่ะขอบคุณพี่เดย์อีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะค่ะก็โอ้ต้องวันนี้ขอบคุณหลายรอบมากๆนะคะที่ให้โอกาสทีมงานของพวกเรานะคะ
เซอร์ไพรส์เราโดนขั้นค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ใช่เจ้าภาพที่ใจดีมากๆค่ะ
เซอร์ไพรส์ของเราโดนเจ้าภาพ shot feel ไปแล้วค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ นี่
เทียนที่เราเตรียมมาน่าจะหมดก่อนค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
เอาแล้วเหลือมือพี่ เดี๋ยวไปส่งพี่ก่อนไปส่งพี่ก่อน
อ๋อ สุดยอด ดูแล take care อย่างดีเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว ยังไม่อิ่มอีกเหรอยังไม่อิ่มอีกเหรอ พอแล้วมั้ง
อ่า โอเคค่ะโอ้โหวันนี้ โอกาส
ส่งแดนเซอร์
ใช่ แต่แต่ก่อนจะส่งอาจารย์
โอ้เซอร์สไปมากเลยอ่ะ
วันวันนี้ต้องขออนุญาตทุกท่านนะคะ เพราะว่าโอกาสที่จะ
ครับ
ได้เป่าเค้กหรือว่าอวยพรให้อาจารย์มันน้อยมาก
โอ้ครับ
วันนี้เลยถือโอกาสบนเวทีเลยนะคะ
จังหวะจังหวะพอดีเลยวันนี้
ก็อยากจะให้ทุกท่านนะคะได้ร่วมอวยพรให้กับครูบอยธีรพงษ์แสงแก้วไปด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการเล่นดนตรีให้กับพวกเราได้ชมสนุกสนุกจนจบโชว์ในวันนี้นะคะ
โอ
ก็ข้ อให้อาจารย์สุขภาพแข็งแรงนะคะ อยู่เป็นร่มโพล่มไทร ลูกศิษย์อย่างนี้ตลอดไปนานๆ
อ่า
<laughs> โอเคค่ะ
เซอร์ไพรส์มากเลยครับ
ดับแล้วดับแล้ว
ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนต้องขอบคุณ
ค่ะ
เจ้าภาพงานทีเดย์ด้วยนะครับวันนี้เซอร์ไพรส์ของน้องต่ายนะครับก็เป็นวันที่อายุครบรอบ
ค่ะ
สี่สิบสอง ปีพอดี
ฮะ
แต่ต้องมาทำงานต้องมาทำงานเออได้ได้ได้เฮ้ยดูหน้า
ทำไมมันลดไปไกลจังเลยอ่ะ โอ้โห
เออ
ละอ่อน
ขอบคุณครับ
เอ โอเค
เซอร์ไพรส์มากครับเซอร์ไพรส์
Happy birthday
มากขอบคุณครับ
เฮ็ดคือจังบ่ใจนี่ล่ะ บ่ห่วงบ่หาแล้วอ้ายบ่หึง น้องสิไปไสก็ไป บ่ถามว่าไป กับไผ ทั้งที่เฮาคบกันมาดน มีหยังก็น่าสิบอกกันแน่ บ่แม่นปล่อยทิ่มปะให้ใจกำพร้า ความฮัก อ้ายค่อยๆห้ามเอิ้นน้องได้พอเผชิญกับความเหงา อ้ายลอยไปมีเขาแล้วมาบอกเลิกเฮา มื้อนี้สิขอคืนดี ตอนนี้คือบ่ รักษา มาไขว่คว้าหยั ยามน้องเบิดใจ ไปทิ่มน้องแล้วไปมีผู้ใหม่ น้องก็ทำใจคนเดียวลืมอ้าย สิมาฮักมาหวงน้องหยังตอนนี้ ตอนที่น้องลืมอ้ายแล้ว เป็นหยังตอนนี้จังบ่ใส่ใจ มาฮู้ค่าฮักที่ให้ตอนน้องเบิดใจแล้ว เป็นหยังตอนนี้จังบ่ใส่ใจ มาฮู้ค่าฮักที่ให้ตอนน้องลืมอ้ายแล้ว ขอบคุณจ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ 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 สวัสดีค่ะ ก็ฮู้ว่าอ้ายเที่ยวไป ก็ฮู้ว่าอ้ายอยู่นำเขา ก็ฮู้ว่าฮักสองเฮา จั่งใดก็เอาคืนบ่ได้ ก็ฮู้อ้ายเคยตั๋วกัน แล้วก็ยังจำฝังใจ แต่ก็จักสิเฮ็ดจั่งใด จั่งสิลืมอ้ายได้สักที เทื่อใดเทื่อนั้น ตั๋วใจว่าให้เศร้า ตั้งใจว่าสิซังคักคัก แต่ก็เฮ็ดบ่ได้สักที ซังได้ซังแล้ว บ่จงไว้เฮ็ดแนวดอก ก็อ้ายมาหลอกมาตั๋ว มาเฮ็ดกันคักปานนี้ ซังได้ซังแล้ว แต่ซังบ่ได้อีหลี บ่แม่นใจบ่มักอีหลี แค่ญ้อนฮักอ้ายนี่ติ เลยซังบ่ได้ โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ยใจนี่น้อ
โยโย
สั่งได้ฟังแล้วแต่สั่งบ่ได้อีหลี บ่แม่นใจบ่มักดี แต่ย้อนฮักอ้ายนี่ติ เลยสั่งบ่ได้ บ่แม่นใจบ่มักดี แต่ย้อนฮักอ้ายนี่ติ เลยสั่ง บ่ได้
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ผู้ใดที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วนะคะ ดูแลกันดีๆเด้อพี่น้องเด้อ ฮักกันแล้วก็อย่าสุเทถิ่มกันง่ายๆดีๆนะคะ
สังคมบ่หลอกละลายจึงจงใจสั่งให้โลกได้อายสังคมทำลายคนเกินเงินรอ เอาขอวิงวอนให้ตั้งเอาขอวิงวอนให้ตั้งลำพลังฮักแฟนพลังฮักกันแน่นแฟนต้องต่างหักบ่จางลำให้ตั้งลงไปให้เบาลงพลังของกันของอายใต้ดินสลายบ่ไหล ลา มีหอยแล้วทยอยมายินดีมาเสิร์ฟที่ที่มีหอยจีหอยวอนหอยมาก่อนมัน วันใจน้ำเฮฮาสุขสันต์หอยปากแก้มแก้มมาหอยมา แสบมันมันหอยก้อยหอย แสบมันมันหอยก้อยหอย สุราให้อายแต่จักหน่อยตะเวนคำคอยจังค่อยถอยเลิกรา มื้อหน้ มีโอกาสดีบอกนะ แล้วน้องสิมาช่วยอาย น้องสิมาช่วยอาย
สำหรับวันนี้นะคะก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะคะ บุคคลที่สำคัญนะคะ วันนี้ขอบคุณพี่เดย์มากๆนะคะ ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ทุกๆท่านนะคะ ที่วันนี้ทำให้ต่ายอรทัย Dokya Team นะคะ และต่ายอรทัยโชว์ในวันนี้นะคะ ได้มีโอกาสได้กลับมาที่นี่เต็มรูปแบบนะคะ มารวม เฉลิมฉลองนะคะครบรอบ แปดสิบสี่ ปีกับพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาในมื้อนี้นะคะ อบอุ่นมากๆเลยนะคะคอนเสิร์ตในมื้อนี้นะคะ และก็ม่วนมากๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณนะคะทีมงานของตายนะคะ ที่ทำหน้าที่กันอย่างเต็มที่ทุกคนในมื้อนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณอาจารย์ดนตรีทุกท่านนะคะนำทีมโดยสำบายใจแบนด์ ขอบคุณทีมงานตายที่ทำหน้าที่อย่างเต็มที่ทุกคนนะคะ และขอบคุณแดนเซอร์หนุ่มหล่อสาวสวย และขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮานะคะกำลังใจอบอุ่นเหลือเกินสำหรับคอนเสิร์ตในมื้อนี้นะคะ ทั้งตายและทีมงานนะคะหวังใจได้ว่าโอกาสหน้านะคะคงจะได้กลับมาเป็นกำลังใจให้พี่น้องบ้านเฮาแบบคือค่ำคืนนี้อีกนะคะ เพราะว่าเป็นคอนเสิร์ตคือจังครอบครัวเฮานะคะสำหรับบรรยากาศค่ำคืนนี้ค่ะอวยพรให้ทุกท่านอยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรง พอกันโอกาสหน้าเด้อพี่น้องเด้อขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีจ้า